เห็นไหมคะครัวซองครูชื่น รูปร่างที่ไม่เหมือนเดิม ก็ยังถามว่าทำไมเราจะต้องกินครัวซองรูปแบบเดิมๆ ถ้าเราไม่ทำ รูปแบบเดิมๆมันก็คงไม่เรียกว่าครัวซองใช่ไหมคะ นี่คือครัวซองรูปแบบเดิมๆ แต่ครูชื่นได้ทำ แบบใหม่โดยเราไม่ม้วน นะคะ มันก็เป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วเราก็ไปอบเลยเงี้ยนะคะ คือพักให้ขึ้นแล้วเราก็ไปอบตามรูปแบบวิธีการนะเนาะ มันก็ออกมาแล้วมันก็ คือมันอร่อยมากนะ แล้วตรงนี้ครูชื่นอยากจะแนะนำว่าใครอยากจะทำขายหรือว่ามีร้านอะไรเนี่ย เราทำรูปร่างแปลกๆนะคะ โดยเป็นสไตล์ที่เรา apply ขึ้นมาครูชื่นก็คิดว่ามันเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ขอบคุณ FC นะคะ หลายคนที่เข้ามากดติดตาม ซึ่งครูชื่นทำมานานแล้ว แต่ไม่เคยผ่านกฎ YouTube เลยนะคะ ตอนนี้มันก็ขึ้น 300 กว่าคนแล้วครูชื่นปลื้มใจมากขอบคุณมากๆนะคะ ที่กดติดตาม เรามาลองทำครัวซองที่ไม่ใช่รูปครัวซองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ครูชื่นจะมาลองทำ ทำไมเราจะต้องม้วน ถ้าเราไม่ม้วนแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ มีสูตรอยู่ใต้คลิปให้นะคะ ครูชื่นใช้แป้งอเนกประสงค์ 200 กรัมค่ะ นมอุ่น 220 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา ยีสต์ 2 ช้อนชาค่ะ ไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ
ครูชื่นจะใส่แป้งเลยนะคะ แป้งอเนกประสงค์ 400 กรัม ทำแบบง่ายๆดูสิ จะเป็นไง
ไม่ต้องนวดมากนะคะ
1 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ อ๋อของเราก็ ขึ้นเต็มที่แล้ว
ครูชื่นจะแบ่งแป้งออกเป็น2ก้อนนะคะ นำแป้งมารีดเป็นแผ่นกลม เมื่อเรารีดครบ 10 แผ่นแล้วเราก็จะทาเนยเหลวแต่ละแผ่นให้ทั่วแล้วนำมาซ้อนกันค่ะ ทำเหมือนกันทุกแผ่นเลยนะคะ ทาเนยแล้วก็เอามาซ้อนกัน
เรา รีดเป็นวงกลมเนี่ย10ก้อนเลยค่ะ เสร็จแล้วเรามาหุ้มให้อยู่ในแถวเดียวกันเนี่ย เป็น10ชั้น เสร็จแล้วเราจะ เอาไปแช่เย็นให้มันแข็งนะคะ ใส่ฟรีซเลยก็ได้ ใครที่ ทำอย่างนี้ค้างคืนนะคะ วันรุ่งขึ้นก็เอามารีด
เราซ้อนกันได้10ชั้นอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นครูชื่นจะแช่ฟรีซนะ เพื่อว่ามันจะได้แข็งตัวเร็วขึ้นนะคะ ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ ใครที่ทำแล้วอย่างนี้จะ ฟรีซไว้ใส่ตู้เย็นไว้วันรุ่งขึ้น เอาออกมาพักสักครู่แล้วก็รีดแล้วก็อบก็ได้นะคะ มันเป็นครัวซองโฮมเมดที่ทำแบบง่ายๆ เราไม่ต้องเสียเวลาในการรีดแป้งทบไปทบมานะคะ เดี๋ยว ครูชื่นจะเอาไปแช่เย็นนะคะ ปิดฟิล์มให้เรียบร้อยกันน้ำหยดนะคะ ครูชื่นจะทำ strudel สำหรับโรยหน้านะคะ ใช้อัลมอนด์บด 50 กรัม เนยประมาณ 10-15 กรัม น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ และแป้งสาลี 1 ช้อนโต๊ะ ยีผสมให้เข้ากันเป็นเหมือนเม็ดทรายเปียกๆค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะนำออกมารีดนะคะ
ทั้งหมด 12 ชิ้นนะคะ ชื่นตัดช่องละ 4 ชิ้น อันนี้จะทำแบบม้วน สัก 4 ตัวนะคะ อันนี้เราจะไม่ม้วนนะคะ เพราะเราจะดูว่าทำไมครัวซองเราจะต้องม้วนนะ ถ้าไม่ม้วนก็ไม่ใช่ครัวซองเนาะ เราจะพักให้ขึ้นประมาณ 20 นาทีนะคะ
พักให้ขึ้น 20 นาที 20 นาทีผ่านไปแล้วขนมเราน่าจะขึ้นดีแล้วนะคะ ก็ขึ้นดีนะ ครูชื่นก็จะทาไข่นะคะ ไข่แดง 1 ฟองนะคะ ผสมนม สัก 1 ช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะ นิดเดียว 1 ช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะ คนให้เข้ากัน โรยหน้าด้วยสตูเดลที่เราผสมเอาไว้นะคะ เราก็จะโรยบนครัวซองของเรา ใครอยากโรยอะไรก็โรยได้เลยนะคะ ตามชอบ
อันนี้ครูชื่นก็ยังมี อัลมอนด์แฟก ที่แบบเป็นสไลด์บางๆเนี่ยเราจะโรยไปอีกก็ได้นะคะ เพิ่มความอร่อย ใครมีงานะคะ ก็โรยงาได้
นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 200 องศาประมาณ 25-30 นาที ครัวซองของเรา มีทั้งแบบม้วนและแบบไม่ม้วน ทาเนยซะหน่อย
โอ้น่าทานมากๆเลย ทำไมเราเก่งอย่างนี้ สวยงามจริงๆ อันนี้ข้างหลังนะคะ นี่ด้านหน้า กรอบมาก กรอบมากๆ โอ้ โอ้โห มันน่าทานมากเลย พี่เปายาพี่ ดูสิคะว่ามันน่าทานแค่ไหน
โอ้โห สวยงามมากค่ะ ดูสิ อันนี้แบบดั้งเดิม แล้วชีวิตทำไมจะต้องเหมือนเดิมอ่ะ ใช่ไหมคะ ก็ทำแบบแปลกๆซะบ้าง นี่สามเหลี่ยม ครัวซองสามเหลี่ยม มันมีไหมเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ปกติแล้วมันจะต้องม้วนเป็นรูปแบบนี้เนาะ แต่เราก็ ทำแบบใหม่แบบแปลกๆไง ชีวิตนี้มันแปลกบ้างเนี่ย ดูสิ เดี๋ยวครูชื่นจะ หักให้ดู โอ้ กรอบมาก อร่อยหอม ชั้นแป้ง นี่ค่ะ ครัวซองแบบดั้งเดิม กรอบนุ่ม เดี๋ยวดูข้างในก่อน ตบมือให้ตัวเอง <laughs> อร่อยมาก ภูมิใจมาก คิดอะไรแปลกๆ <laughs> นี่ค่ะ ว่าอร่อยมากเลยกรอบ กรอบนุ่ม ตัวครัวซองนะ แต่ว่าตัวนี้มันจะกรอบ ข้างใน ข้างนอกกรอบ หอมอร่อย